สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมตู้เทอร์โบนะครับ มาฟังน้ำเสียงกันครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยครับ มาชมกันเลยครับว่าน้ำเสียงเทอร์โบ เสียงเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูขนาดก่อนครับ ความสูงเทอร์โบนี้ก็อยู่ที่แปดสิบสองนะครับ แล้วก็เอ่อกว้าง ห้าสิบเจ็ดเซนนะครับ ลึก ลึกก็ประมาณแปดสิบสองเซนนะครับ เป็นเทอร์โบเอ่อหน้าโค้งนะครับ เอ่อเทอร์โบนี้ก็ใช้ดอกหน้าหำนะครับ ดอกหน้าหำแม่เหล็กสองชั้นนะครับ ตามรูปที่ขึ้นให้เลยครับ เดี๋ยวไปชมเอ่อ power ที่ขับเสียงกันครับ power ที่ขับก็เป็น power เอ็น พี อี นะครับ สี่พันแปด นะครับ แล้วก็ตัวนี้กับแหลมนะครับ ใช้คอร์สของบอสบอสบอสเต็ดนะครับ ใช้คอร์สตัวนี้เลยครับเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับว่าเสียงตู้เทอร์โบแต่ดอกอามนี้เสียงจะเป็นยังไง ไปฟังกันพร้อมเลยครับ
ก่อนปีชนำเทวบังเงือบเนียงลางพนมรุง ทาพนมทมจึงกรุงโอทมอ้อยมองนาพลีงละลำเต้าอังคุยกรองสาลา กัดปากกามอยเนียงสรายชนะ นิพัตเตโอ ลูจรชนะทำไม จัดกระหม่อมเนียงสไรเกิดดอนไงนางพนมรุง
D J Gray, D J Gray, D J Gray, D J Jimmy Bungkalon and D J Seven Remix.
โอ้ ฟังฟัง ครับ คลิปนี้ก็พามาชมเทอร์โบแล้วครับ ว่าน้ำเสียงเป็นยังไง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมผมนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ รีวิวเครื่องเสียง อื่นๆมาให้ดูอีกนะครับ ช่องผมจำจะแบบ คนรักเครื่องเสียงด้วยกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมครับ